กรมอยากรู้ไหม ว่าสลุดเป็นใคร
ครับ
เขาคือคนที่พี่เคยรัก
เฟื่อง มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียววะ
มาอ่านหนังสือไง
เตะบอลเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ นะ
ใกล้สอบแล้วเนี่ยมึงไม่อ่านบ้างวะ
เออ เดี๋ยวกูยืมกีตาร์
มึงพูดแล้วนะ
เออ
อุ๊ย
เตะอะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้สัสเฮ้ย
มึงเล่นเสร็จแล้วมึงอ่านหนังสือหรือปะ
มึงก็สอนกูดิ
นักข่าวคนนั้นน่ะ เขาคงไปถามเรื่องพี่จากเพื่อนสมัยมัธยมของพี่ แล้วเพื่อนๆของพี่ ก็คงให้ไปถามสลุด เราสนิทกันมาก เราแอบคบกัน แต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย บนโลกใบนี้ มีแค่พี่กับเขาเท่านั้น ที่รู้เรื่องนี้ กรมเชื่อไหม ขนาดพี่กับเฮียอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีนะ พี่ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เฮียฟังเลย เขาหักหลังพี่
พี่เฟื่อง ทำไมเขาถึงหักหลังพี่หรอครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาคงได้เงินเยอะมากจากการให้ข่าวพี่ หรือไม่เขาก็เกลียดพี่
ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะอยู่ข้างพี่เอง อย่ากังวลนะครับ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ คนคนนี้คือคนที่เฟื่องนครเคยรัก คนที่พี่เฟื่องยังทำตาปวดร้าวตอนที่พูดถึง แต่คนคนนี้กลับขายข่าวของเขา แลกกับเงินก้อนหนึ่ง พี่เฟื่องไม่น่าไปรักคนแย่ๆแบบนั้นเลย